ลูกกอล์ฟมาโอเคหวดเข้าไปครับผม
잘 했 어 요.
โอเควายลงมาอีก
잘했어 요.
มี หัวสี่ไปครับผม เรามาดูกันว่า ไหลยาวๆเป็นยังไงเรามาดูสูตรนี้
완 전 멋 있 어요.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Golf Drive นะครับผม Super Golf Drive นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาลุยกันดีกว่าว่า อัตราการจ่ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมมาถึงจะกดอย่างเดียวเลยนะฮะอัตราการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมมา ช่วงนี้เกมใหม่ๆมาเยอะเลยว่าจะไปเล่นเกมแตงโมอยู่นะฮะเกมแตงโมรออยู่นะครับผมเกมใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะจัดให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูจัดเกมนี้ก่อนขอจัดเกมนี้ก่อน มา หวดเข้าไปครับผมโบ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 คูณ5ครับผมแล้วออกกอล์ฟเป้งครับผมแล้วคูณ5 เป้งครับผม 720โอ้โห
멋 있 어 요.
ไปฮะ จะหวดไหมหวดเข้าไปก่อนหนึ่งทีออกเคไป ออกคิวโอเคได้อยู่
멋지네요.
หวดไปเปล่า
최고예요.
หวดอีกไป อุ้ยมีตัวหัว 5ตัวละ
완 전 멋 져 요.
6ตัวละ
완전 멋있어요.
หัวแล้วไปก๊อปออกก๊อปแน่นอนชัวร์ชัวร์100 เปอร์เป้งโอเค และคูณ9 เป้งครับ
너 무 운이 좋아 요.
5,000 นะ5,000เลยเหรอ5,000เลยเหรอ โอ้โห ของจริง ไปครับผมลุยกันต่อฮะ เฮ้ยเข้าปะ เข้าไหมก็เข้าด
진짜 대단해요.
ี ไม่เข้าก็ต้องเข้าแหละ
좋아요. 시작해요.
ไปครับผมลุยฮะ ไปฮะ ไปฮะ เออ เออ ไม่ออกเลย เอ้ยไม่ออกให้เห็นเลยเว้ย มา หวดไป คูณ4ไม่ออกด้วย
대박.
ไม่น่าเข้าไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าอ่ะจริง น่าจะแตกนอกก็ดีกว่าเยอะนะไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าไม่น่าเข้า ไม่ออกอีก เริ่มแปลกๆ ยังไงฮะ มาแล้วหวดหลายหวดหลายตัวหลายโตแล้วหวด6เข้าไปครับผม1 2 3 4 5 6และออกเป็น A เต็มกราฟไปดีแล้วคูณ6 เข้าไปโอ้โห 7,600โอเคไหลยาวๆโอเคชอบเลยไหลยาวๆไหลเบเบ
멋 지네 요? 잘 했어 요.
เราว่าเดี๋ยวเราต้องกดเข้าสู่โชว์แล้วแหละ นะครับผม เราต้องกดเข้าสู่โชว์แล้วแหละนะ แล้ววายมาโอเค นี่ไงเอาหัวเข้าไปกี่ตัวครับผม6หรือ7 7ครับผมและคูณออกเจและคูณ7เป่งเข้าไป 1,600โอ้โห
멋 지네요?
มาอย่างสวยงาม
대 박!
สวยงามแบบบึ้มบ้ามซัมบี้ ผมว่าผมเอาจริงเลยดีกว่านะครับผม ให้ไปกดนะครับผมตัวที่จ่ายเยอะที่สุดนะครับผม10ทีหรือ15ทีนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับผมมา แล้วมาดูกันว่าสูตรนี้เป็นยังไง ลุยครับ จะไหลไหม จะไหลไหมหรือจะแตกหนักหรือจะไหล เรามาดูกัน หวดไปก่อนครับคูณ5ลูกกอล์ฟมาโอเคหวดเข้าไปครับผม
잘 했어 요.
โอเควายลงมาอีก
잘했어 요.
มี หวด4ไปครับผม เรามาดูกันว่า ไหลยาวๆเป็นยังไงเรามาดูสูตรนี้
완 전 멋 있어 요.
มาดูกัน
완전 멋져요.
รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 18,000ก็ใครสำหรับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมสำหรับสูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม